สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้นทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์ศรีไทย หรือ เอส เอส ที อาร์ ที ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกศูนย์ จากการแปลงสภาพมาจากกองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์ศรีไทย สมาร์ท สโตเรจ หรือ เอส เอส ที เอส เอส และเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกศูนย์ โดยมีบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน วัน เป็นทรัสตี้ของกองทรัสต์และบริษัท เอส เอส ที Lead Management เป็นผู้จัดการกองทรัสต์ กองทรัสต์ได้นำสินทรัพย์หลักที่เป็นกองทรัสต์ลงทุนครั้งแรกและทรัพย์สินหลักที่กองทรัสต์ลงทุนเพิ่ม ไปจัดหาประโยชน์โดยการรับโอนสิทธิ์การให้เช่าเหมาแก่บริษัททรัพย์ศรีไทยหรือ เอส เอส ที เพื่อนำไปจัดหาผลประโยชน์ประกอบธุรกิจคลังเอกสารต่อไป และจ่ายค่าเช่าให้แก่กองทรัสต์มีระยะเวลาการเช่าประมาณ สิบ ปี หนึ่ง เดือนและ แปด ปี หนึ่ง เดือน หก วันตามลำดับ โดยบริษัททรัพย์ศรีไทยจำกัดมหาชน ตกลงชำระค่าเช่าสำหรับที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง และระบบสาธารณูปโภคและอุปกรณ์ ความสัมพันธ์ของผู้เช่าเหมาทรัพย์สินหลักของกองทรัสต์หรือผู้ถือหน่วยทรัสต์กับผู้จัดการกองทรัสต์ บริษัททรัพย์ศรีไทยในฐานะผู้เช่าเหมาทรัพย์สินของกองทรัสต์เป็นผู้ถือหน่วยทรัสต์รายใหญ่ของกองทรัสต์โดยถือหน่วยทรัสต์ทั้งสิ้นร้อยละสิบห้า บริษัททรัพย์ศรีไทยมีลักษณะการดำเนินธุรกิจประเภทคลังสินค้าและท่าเทียบเรือ โดยให้บริการรับฝากเอกสารบริการให้เช่าคลังสินค้า บริการบริหารจัดการสต็อกสินค้าและบริการอื่นๆ เช่น ท่าเทียบเรือเดินทะเลเป็นต้น ซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในหมวดอาหารและเครื่องดื่ม ปัจจุบันบริษัททรัพย์ศรีไทยมีสัดส่วนในการถือหุ้นบริษัท ซึ่งอยู่ในธุรกิจหลัก สี่ ธุรกิจดังต่อไปนี้ ธุรกิจคลังสินค้าและท่าเทียบเรือ ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม ธุรกิจไลฟ์สไตล์ ธุรกิจบริหารและจัดการกองทัพ สภาวะอุตสาหกรรมธุรกิจบริการคลังสินค้าในไทย คลังสินค้าทั่วไป แนวโน้มความต้องการเช่าพื้นที่ขยับขึ้นเล็กน้อย โดยมีแรงหนุนจากผู้ประกอบการบางส่วน ที่ต้องการเปลี่ยนรูปแบบคลังสินค้าจากดั้งเดิมมาเป็นคลังสินค้าสมัยใหม่เพื่อเพิ่มช่องทางสร้างรายได้จากการบริการ การทยอยย้ายฐานการผลิตมาประเทศไทยของนักลงทุนต่างชาติ โดยเฉพาะญี่ปุ่นและจีน จากผลกระทบ สงครามการค้า คลังเอกสารแนวโน้มความต้องการใช้บริการรับฝากเอกสารยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากภาครัฐยังคงนโยบายการจัดเก็บเอกสารทางบัญชีเป็นกระดาษ แนวโน้มการรับรู้รายได้ยังมีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อย เนื่องจากมีการจดทะเบียนบริษัทใหม่อย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันด้านผู้ให้บริการไม่ได้มีจำนวนเพิ่มขึ้น ตามอุปทานของตลาด เนื่องจากต้นทุนในที่ดิน เขตกรุงเทพและปริมณฑลขยับตัวสูงขึ้น ทำให้ต้นทุนการดำเนินธุรกิจคลังเอกสารเพิ่มขึ้นตาม รวมทั้งจำเป็นต้องมีความเชี่ยวชาญในการบริหารจัดการด้านคลังเอกสารเฉพาะทาง ทำให้คู่แข่งรายใหม่ ที่จะเข้ามาดำเนินธุรกิจคลังเอกสารมีค่อนข้างจำกัด นโยบายการตลาดและการแข่งขันของโครงการกองทรัสต์ ในปัจจุบันธุรกิจคลังเอกสารในไทยเริ่มค่อนข้างเพิ่มขึ้น แต่ก็ยังเป็นธุรกิจที่มีสิ่งกีดขวางการเข้ามาของคู่แข่งรายใหม่ค่อนข้างสูง อาทิ ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในการบริหารจัดการความรวดเร็วในการบริการและความได้เปรียบด้านพื้นที่ เพื่อใช้เป็นคลังเก็บเอกสาร ส่งผลให้มีการแข่งขันด้านราคาที่สูงขึ้นแทน รวมถึงคู่แข่งมีการให้บริการในลักษณะใหม่ที่เป็นบริการทดแทนด้วยการบริการสแกนเอกสาร เพื่อจัดเก็บเอกสารในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ และบริการ Cloud Storage ซึ่งให้บริการจัดเก็บเอกสารบนพื้นที่ออนไลน์โดยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นสื่อกลาง ซึ่งการให้บริการเหล่านี้จะทำให้เอกสารบางส่วนถูกทำลายเร็วขึ้น หรือไม่ถูกจัดเก็บในรูปแบบกระดาษ ทั้งนี้คู่แข่งในการให้บริการรับฝากเอกสารครบวงจร ได้แก่บริษัท ไอออน เมาน์เทน บริษัทกรุงเทพคลังเอกสาร และบริษัทในเครือบริษัท เจ ดับเบิลยู ดี Info Logistics จากสภาพแข่งขันในอุตสาหกรรมผู้ประกอบการคลังเอกสารของบริษัททรัพย์ศรีไทย จึงพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่อง โดยนำระบบการจัดเก็บที่ทันสมัย ด้วยอาคารศูนย์เก็บเอกสารขนาดใหญ่ มีระบบระบายอากาศภายในคลังเอกสาร มีชั้นวาง และจัดเก็บเอกสารเป็นชั้นเหล็ก สะดวกต่อการจัดเก็บและดูแลรักษาสภาพกล่องเอกสาร มีระบบคลังเอกสารอัตโนมัติ เอ เอส อาร์ เอส ที่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในทวีปเอเชีย ซึ่งนับเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยมาใช้ สำหรับบริการจัดเก็บเอกสารมีระบบการควบคุมการจัดเก็บด้วยระบบคอมพิวเตอร์และรหัสบาร์โค้ดที่สามารถค้นหาเอกสารได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ พร้อมทั้งยังมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญในการจัดบรรจุทำรายการต่างๆ ปัจจุบันบริการรับฝากเอกสารได้รับรองมาตรฐานคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง สองพันแปด ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงด้านรูปแบบการจัดเก็บเอกสาร การพัฒนาอย่างต่อเนื่องทางเทคโนโลยีทำให้ปัจจุบันต้นทุนในการจัดเก็บเอกสารในรูปแบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์มีค่าบริการที่ค่อนข้างถูกลงหลายบริษัทสามารถจัดเก็บเอกสารให้อยู่ในรูปแบบ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้โดยสะดวกอีกทั้งยังง่ายต่อการจัดเก็บและสืบค้นมากกว่าการจัดเก็บเอกสารในรูปแบบเดิมซึ่งหากผู้ฝากเอกสารเปลี่ยนมาใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการจัดเก็บเอกสารมากขึ้นจะทำให้ระดับความต้องการฝากเอกสารในคลังเอกสารลดลงและผู้เช่าตามสัญญาเช่าอาจได้ส่งผลกระทบต่อผลประกอบการของกิจการ โดยอาจส่งผลกระทบให้ไม่สามารถชำระค่าเช่าได้ตามสัญญาเช่าและจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานของกองทรัสต์ได้ อย่างไรก็ตามการใช้บริการคลังเอกสารยังคงเป็นที่ต้องการของกลุ่มบริษัทในประเทศไทยด้วยกฎเกณฑ์ภายในของบริษัทต่างๆเช่น สถาบันการเงินบางแห่งกำหนดให้มีการจัดเก็บเอกสารบางประเภทในรูปแบบต้นฉบับกระดาษอาทิเช่น เอกสารทางบัญชีเอกสารทางการเงินเอกสารนิติกรรมต่างๆตลอดจนเอกสารอื่นๆที่มีความสำคัญทางกฎหมายและภาษีอากร เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการตรวจสอบกำกับดูแล และสืบค้นตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้ดังนั้นผู้ประกอบการส่วนใหญ่มักกำหนดให้มีการจัดเก็บรักษาเอกสารดังกล่าวเพื่อการตรวจสอบอย่างน้อย ห้าถึงสิบ ปีหรือเป็นไปตามนโยบายของแต่ละบริษัท ก่อนจะถึงช่วง กำหนดทำลายเอกสารพระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์พ.ศ. สองห้าสี่สี่ และฉบับแก้ไขเพิ่มเติมพ.ศ. สองห้าห้าหนึ่ง จะอนุญาตให้ใช้ข้อมูลที่จัดเก็บรักษารูปข้อมูล อิเล็กทรอนิกส์ตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดให้ถือว่าได้มีการนำเสนอหรือเก็บรักษาเป็นเอกสารต้นฉบับตามกฎหมายแล้วผู้ใช้บริหารต่างๆยังเล็งเห็นความสำคัญของการจัดเก็บเอกสารต้นฉบับกระดาษ เพราะสามารถนำไปใช้อ้างอิงทางกฎหมายได้โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบที่ซับซ้อน ความเสี่ยงที่เกิดจากการพึ่งพิงผู้เช่าทรัพย์สินเป็นหลัก บริษัททรัพย์ศรีไทยเป็นผู้เช่าเหมาทรัพย์สินของกองทัพเพื่อประกอบธุรกิจคลังเก็บเอกสารอันเป็นธุรกิจที่มีผู้ประกอบการจำนวนไม่มากนัก และทรัพย์สินที่เป็นคลังเอกสารก็มีลักษณะเฉพาะต้องอาศัยชื่อเสียงและประสบการณ์ที่สั่งสมมานานรวมกับการบริการและความชำนาญในการบริหารจัดการคลังเอกสารมาประกอบกันจึงสามารถให้บริการธุรกิจคลังเอกสารได้อย่างเต็มรูปแบบ และเป็นที่น่าไว้วางใจ ผู้ฝากเอกสารอย่างที่บริษัททรัพย์ศรีไทยดำเนินการอยู่ด้วยข้อจำกัดดังกล่าวทำให้กองทัพต้องพึ่งพิงบริษัททรัพย์ศรีไทยในฐานะผู้เช่าทรัพย์สินเพื่อนำไปบริหารจัดการหาผลประโยชน์เป็นหลักหากบริษัททรัพย์ศรีไทยปฏิเสธที่จะไม่เช่าทรัพย์สินหรือไม่บริหารทรัพย์สินต่อไปอาจส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อธุรกิจผลการดำเนินงานและสถานะทางการเงินของกองทัพได้ อย่างไรก็ตามกองทรัสต์ได้มีสัญญาเช่าระยะยาวประมาณ สิบ ปี หนึ่ง เดือนกับบริษัททรัพย์ศรีไทย เพื่อลดความเสี่ยงดังกล่าว เมื่อใกล้ครบกำหนดสัญญาเช่าผู้จัดการกองทรัสต์จะดำเนินการเจรจากับทางผู้เช่า เพื่อพิจารณาต่ออายุสัญญาเช่าล่วงหน้า หากกองทรัสต์ไม่สามารถตกลงเงื่อนไขในการต่ออายุสัญญาเช่าได้ ผู้จัดการกองทรัสต์จะดำเนินการสรรหาผู้เช่าใหม่ ที่เป็นผู้ประกอบธุรกิจคลังเอกสารหรือธุรกิจใกล้เคียง ที่สามารถนำทรัพย์สินของกองทรัสต์ไปดำเนินการจัดหาประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการดำเนินการต่ออายุสัญญาเช่า หรือการสรรหาผู้เช่ารายใหม่ จะยึดผลประโยชน์ของผู้ถือหน่วยทรัสต์ ทรัพย์สินหลักที่กองทรัสต์ลงทุนครั้งแรกภายใต้โครงการทรัพย์ศรีไทยสมาร์ทสโตเรจ ที่ดินประมาณ ห้า ไร่ สาม งาน และสิ่งปลูกสร้างได้แก่คลังเอกสารจำนวน ห้า อาคารพื้นที่รวม เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตร พร้อมสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ ทรัพย์สินหลักที่กองทรัสต์ลงทุนเพิ่มทุนครั้งที่หนึ่งภายใต้โครงการทรัพย์ศรีไทย ที่ดินเนื้อที่รวม เก้า ไร่ สอง งาน และสิ่งปลูกสร้างได้แก่คลังเอกสารจำนวน เก้า อาคาร พื้นที่รวม หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบ ตารางเมตร พร้อมสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ รวมถึงส่วนควบงานระบบสาธารณูปโภค เครื่องมืออุปกรณ์ ครับนี่ก็เป็นแผนภาพโครงสร้าง การจัดการกองทรัสต์ ทรัพย์สินของ กองทรัสต์ หรือ เอส เอส ที อาร์ ที ก็มีคลังเอกสารหมายเลข สามสิบเอ็ด สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า และ ห้าสิบสอง และคลังเอกสารหมายเลข ยี่สิบหกถึงสามสิบ สี่สิบห้า สี่สิบหก ห้าสิบ และ ห้าสิบเอ็ด รวมจำนวน สิบสี่ อาคารพร้อมสิ่งปลูกสร้างอื่น และทรัพย์สินอื่นที่เกี่ยวเนื่อง ผู้เช่าก็เป็นบริษัททรัพย์ศรีไทย ทรัพย์สินหลักที่กองทรัสต์ลงทุนครั้งแรก ตั้งแต่เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองห้าหกศูนย์ ก็มีรายละเอียดค่าเช่าต่อปี ไปจนถึง วันสิ้นสุดสัญญาวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าเจ็ดหนึ่ง ค่าเช่าต่อปี ก็มีรายละเอียด ตามรูปเลยนะครับ ค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายของกองทรัสต์สำหรับปี สองห้าหกสอง ก็มีค่าใช้จ่ายรวม ยี่สิบสาม ล้านบาท ข้อมูลการจ่าย ประโยชน์ตอบแทนของกองทรัสต์ย้อนหลัง กองทรัสต์ เอส เอส ที อาร์ ที ก็มีการจ่าย ผลประโยชน์ตอบแทน มาแล้วทั้งหมด ห้า ครั้ง ตามรูปเลยนะครับ ในปี สองห้าหกสอง SSTRT ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ หกสิบแปด ล้านบาท มีค่าใช้จ่าย ยี่สิบสาม ล้านบาท มีรายได้จากการลงทุนสุทธิ สี่สิบสี่ ล้านบาท ครับ SSTRT ก็มี P เอ็น เอ วี ศูนย์จุดหกแปด เท่า มี เอ็น เอ วี อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเจ็ด บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ สี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ SSTRT ก็จะจ่ายปันผลปีละ สอง ครั้งนะครับ SSTRT ก็มีพายอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่สอง บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่ก็มีบริษัท บริษัททรัพย์ศรีไทย สิบห้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ บริษัททรัพย์ศรีไทย เจ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พินซิพันแอสเซท หกจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทกิจกมลสุโกศล หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ มีจำนวนหุ้นจดทะเบียนล่าสุด หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ สี่จุดแปดสี่ บาท สูงสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ หกจุดห้าห้า บาท ครับ ก็ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ